ทุกท่านเลยนะเจ้า ในวันนี้เราสองคนได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรนะเจ้า ในวันนี้ดิฉันเอกศิริยรประภาทรงสิทธิ์ค่ะ
และผมสกุลลิปภานนท์ครับ
ค่ะในวันนี้นะคะก็ต้องขอต้อนรับนะคะแขกท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านค่ะ เข้าสู่พิธีเปิดงานมหกรรมเครื่องเงินผ้าทอและสินค้าโอท็อปเมืองน่าน ครั้งที่ 8 ณ บริเวณลานโรยัลพาร์คพลาซ่าชั้น 1 ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คช้อปปิ้งเซ็นเตอร์กรุงเทพมหานครค่ะ
It's right now, good evening, ladies and gentlemen, and the dedicated grace to the eighth of the event, NAN Silver and Textile Festival 2021, at the Royal Park Plaza on the first floor of the Paradise Park Shopping Center, Bangkok.
ค่ะสำหรับงานในครั้งนี้นะคะจัดขึ้นโดยจังหวัดน่านค่ะ ได้อนุมัติให้นะคะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดน่านเป็นผู้ดำเนินการจัดงานในครั้งนี้ และนอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนรวมถึงผู้ประกอบการนะคะที่ได้นำสินค้ามาแสดงและจัดจำหน่ายในวันนี้ค่ะ
มี โชคดีทุกสมตั้งใจ อยู่หนึ่งในดวงใจทุกคน ที่ได้ยืนมา อยู่หนึ่งในดวงใจทุกคน ที่ได้ ยืนนาน
เรียนท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดน่าน ท่านวีรพงษ์ฤทธิ์รอดค่ะ ในนามของหน่วยงานดำเนินงานนะคะสำนักงานพาณิชย์จังหวัดน่าน และหน่วยงานภาคีเครือข่ายนะคะ ได้แก่สำนักงานจังหวัดน่านนะคะสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดน่านสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดน่าน กลุ่มคลัสเตอร์เครื่องเงินและผ้าทอน่านนะคะ แล้วก็กลุ่มคลัสเตอร์เกษตรแปรรูป กลุ่มผู้ประกอบการน่านแบรนด์และกลุ่มผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์โอทอปน่านนะคะ ขอขอบคุณท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดน่านเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้กรุณาให้เกียรติเป็นประธาน ในพิธีเปิดงานมหกรรมเครื่องเงินผ้าทอและสินค้าโอทอปเมืองน่านครั้งที่ 8 นะคะ การจัดงานมหกรรมเครื่องเงินและผ้าทอและสินค้าโอทอปเมืองน่านครั้งที่ 8 ก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมนะคะ โครงการยกระดับอุตสาหกรรมเครื่องเงินผ้าทอน่านสู่นวัตกรรมเชิงสร้างสรรค์ ประจำปีงบประมาณ 2564 นะคะ ซึ่งการจัดงาน ก็มีการจัดงานอย่างต่อเนื่องนะคะ มารวม 7 ครั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 8 นะคะ ก็มีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์และส่งเสริมด้านการตลาดให้กับกลุ่มผู้ผลิต ผู้ประกอบการสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดน่านนะคะ แล้วก็เสริมสร้างโอกาสด้านการค้า การท่องเที่ยวของจังหวัดน่านค่ะ
ครับท่านพาณิชย์จังหวัดน่านนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้แทนท่านพาณิชย์ จังหวัดนนทบุรีนะครับ ท่านผู้บริการนะครับทางเป็นตัวแทนทางศูนย์การค้า พาราไดซ์พาร์คนะครับกรุงเทพนะครับท่านสื่อมวลชนทุกท่านแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่ร่วมชมงานอยู่ณที่นี้นะครับ จังหวัดน่านนะครับเป็นเมืองล้านนาตะวันออกสุดของจังหวัดของประเทศไทยเรานะครับเราเนี่ยจังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่เรามีอารยธรรมนะครับที่สืบสานกันต่อติดต่อกันมาเนี่ยกว่า700 ปีนะครับซึ่งเครื่องเงินผ้าทอเนี่ยเป็นหนึ่งในภูมิปัญญาที่คนน่านมีความภาคภูมิใจนะครับซึ่งในการทำงานของเราเนี่ยนะครับเราได้ดำเนินการในการสืบสานนะครับภูมิปัญญานั้นที่มีมาแต่โบราณนะครับโดยนำเอาองค์ความรู้นะครับและนวัตกรรมเนี่ยมาพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์ของเรา เพื่อให้ผ้าทอและเครื่องเงินเนี่ยเป็นสินค้าที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันแล้วเข้ากับยุคกับสมัยนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มีการพัฒนาเพื่อยกระดับไปแล้วนะครับในวันนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้นำเอาสิ่งนะครับเป็นความภาคภูมิใจทั้งผ้าทอเครื่องเงินตลอดจนสินค้าโอท็อปของเราเนี่ยนะครับมานำเสนอนะครับให้กับพี่น้องนะครับชาวกรุงเทพมหานครแล้วก็ทั้งประเทศไทยเนี่ยได้ ทราบว่า ผ้าทอเครื่องเงินของจังหวัดน่านของเราเป็นผ้าทอและเครื่องเงินที่มีคุณภาพที่ดีนะครับแล้วก็เหมาะสมที่จะนำไปใช้ในการที่จะจับจ่ายใช้สอยไปใช้นะครับเป็นเครื่องประดับเป็นเครื่องนุ่งห่มซึ่ง จะทำให้ผู้สวมใส่นั้นนะมีความรู้สึกสวยงามแล้วก็มีความภาคภูมิใจนะครับในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมในการสืบสานศิลปวัฒนธรรม นะครับวันนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขออนุญาตเปิดงานมหกรรมเครื่องเงินผ้าทอและสินค้าโอท็อปเมืองน่านครั้งที่ 8 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะท่านวีรพงษ์ฤทธิ์รอดหัวหน้าสำนักงานจังหวัดน่านเป็นอย่างสูง
และขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับน้องกิฟปัญญาดาท้ายโพทองครับนางงามน่านประจำปี 2562 ครับ และที่สำคัญนะครับเหล่านางแบบของเรานะครับก็ยังได้รับเกียรตินะครับสาวๆจากเวที Miss Grand Thailand ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งน้องกอบแก้วนะครับ Miss Grand 101 2019 นะครับน้องฝ้าย Miss Grand อุดรธานี 2020 นะครับรวมถึงน้องมาริมานะครับ Miss Grand แพร่ 2021 ด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับแฟชั่นโชว์ชุดนี้ด้วยนะคะกับอลังการงานศิลป์งามวิจิตรผ้าทอเมืองน่านค่ะ
หากบุญนำพา มีวาสนาคงได้วันมาอีกคน จะสร้างทางฝันกลับมาเพื่อเจอหน้ามนเสียงซอคู่เส้นบางโดนยังคงมีมนต์บ่เคยสางสา มา ถึงจบถึงพื้นสาวกันเตรียมยุคใหม่ สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบ
นี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไปขอบคุณนะคะ เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร และสุดท้ายรักไม่เป็นอะไร วันนี้รักรักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเราต่างได้รู้และได้เข้าใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี้ด้านบนได้ไหมจ๊ะ
เป็นคนถัดไป ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงเท่านี้ กว่าจะลืมเธอคงใช้เวลาหลายปี ถ้าฟ้ายินดีคงมีโอกาสแลกใจมาเต้นให้หน่อย ไม่เคยจะคิดจะแช่งให้ใครเลิกกัน ประตูสวรรค์จงอยู่ในนั้นเรื่อยไป จะไม่รบกวนให้เธอต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล ใจเธอ
เมืองน่านถิ่นล้าน นา งามล้ำค่า วัดภูมินทร์ หอยแต้มงามดังเวียงอิน หนึ่งในแดนดินแม้นใครยนดังต้อง มน
อยู่ได้
บอก ได้บอก
รู้จักเพลงนี้ไหมคะ
แม่แก้มเป็นวันละเดินที่บนหาดทรายแม่ลูกสาวไทยคือมางามแท้ลาหน้าตาลูกครึ่งไทยอเมริกาไอ้บอกเลยว่าและโดนอกโดนใจขอสารภาพตามตรงตามตรงองลงองลงและแม่นว่านางสาวไทยถ้าได้แต่งงานฝันอยากมีลูกชายคงหล่อหลายๆเพราะว่าลูกชายได้แม่มันมา
มีแดนเซอร์แล้วนะ
I just wanna เป็นแฟนอยู่ได้บอก
ได้บอ
โอ้น้องลูกบ่หลอกแค่เป็นฟอได้บ่
ก
no no Baby I love you หัวใจอายมันเรียกร้อ
เรียบร้อย
ง ห้อง ดังๆข้างในว่าดูดิดงและดิโดดิดงแล้วมันเต้นตรง
ขอบคุณด้วยนะ
ลงก็ลงตรงและดูดิดงเมื่อเห็นหน้ามนต์ละเถือกระมงและเท่งโมเท่ง
ลอเคล้า แต่งกายผ้าลายสไตล์แบบหมู่เฮา ลมเหนือหมอกขาวสกาวไพร นั่นเตอะนั่นเตอะมาแอวงานกัน นั่นเตอะปะเราะชิวอยู่ทั้ง วันนั่นเตอะมาเจอกับฉันนั่นเตอะมารักที่กันนั่นเตอะฉันสบายใจ